ป๊าดสองหน่วยก็ได้เต็มผ้าถาดแบบ ฝานตอนน้อยๆซะละ คันบักหุ่งคันบักหุ่งเนื้อบ่หลายก็ให้ฝานตอนน้อยๆเด้อพี่น้องมันก็สิได้หลายพริกเนาะ บักพริกคันตำบ่แหลก มันก็บ่เผ็ดคันอยากให้เผ็ดก็ตำแหลกๆเขาบอกว่าถ้ามีพริกน้อยคุณจะทำยังไงตำแหลกๆบักหุ่งคันหน่วยน้อยก็ฝานมุนๆฝานน้อยๆซอยบางๆอย่าเฮ็ดตอนใหญ่ก็ได้หลายพริก ตอนใหญ่ก็บ่มีแข้วบ่เข้าเนื้อ กันแล้ว มื้อนี้ฝนสิตกบ่มื้อนี้ตึบๆมาแล้ว บ้านของเรา มีบักม่วงบ่ทันตายก็โอ๊ยจะตำแต่บักม่วงล่ะกินยามเว็น ตำให้ยายทวดกินยามเว็นตำบักม่วงให้กินแหน่เพิ่นว่าเดะ ฮ้องมาบอกเราตำบักม่วง ตำให้กินเทื่อละหน่วย หอมบ้านแม่จ๋า ยายทวดตายแล้วไปอยู่ที่ไหนอยู่สวรรค์หรือเปล่าว่าซั่นบ่จักแล้วหอมว่า ก็สิอยู่อยู่ตั่วว่าซั่นดอกเลาเฮ็ดบุญดีอยู่ อยู่ไสแล้ว โอ้โฮเนื้อเยอะอยู่นะเนี่ยดูสิ นวลก็หลายอยู่ โอ้โฮขาวจากผากเลยนวลเพิ่นน่ะ อืมสุดยอดเลย สองลูกก็พอแล้วพี่น้องเนี่ย นี่เนื้อเขานะเนื้อเนื้อไอ้นวลในเขาในในเม็ดเมล็ดของเขา เนื้อเขาได้เยอะอยู่ พู้นน่ะมันสิให้ตำเบิดจั่งใดพวกนี้พู้นน่ะ เว้ยเบิ่งคนฝานมีฝีมือคือหยังนี่ อืม ฝาน หมดโพแล้วเต็มที่ก็กินไม่หมดแล้ว
ก่อนไม่เสร็จ
ไม่รู้โทรเอาฉันคาไลฟ์สด ยี่สิบสี่ท่านป๊าดไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง ตำบักกะท้อนหอมไหมหอมไหมมาสั่น ตำบักกะท้อนตำบักกะท้อน พี่หนึ่งพี่หนึ่งมากินตำส้มตำเด้อ ตำบักกะท้อนตั่วพี่น้อง โอ้เลิฟที่สี่แล้วผู้ใดแน่น้อคุณวิไลเพื่อนต่างประเทศพี่หนึ่งกันยา สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะมากินส้มตำด้วยกันจ้า มามามาเดี๋ยวสิให้เพื่อนสาวตำโชว์ <laughs> อันนี้เป็นมือกล้องเนาะอันนี้เป็นคนตำเนาะ เพิ่นตำเพิ่นตำสูตรปลาร้าของเพิ่นเด้อเพิ่นบ่ตำแบบบ่แม่นพู้นหมวกชาวนาข้อยข้อยไปเที่ยวบุญบั้งไฟข้อยได้หมวก กับไอ้อิหยังเกาะพัดวีมาอันหนึ่งเจ็ดสิบบาท <laughs> สะใจอันหนึ่งสามสิบอันหนึ่งสี่สิบขึ้นราคาครึ่งต่อครึ่ง <laughs> น้องหอมไปเฮ็ดกันน็อกแตกกันน็อกให้เลามันหลุดมือ เลยซื้อหมวกให้ก็พอดีล่ะยายไปหั้นไปนี่ยายสิได้ใส่ยามฝนตก
สิได้ซื้อหมวกนะ
อืม แต่ว่าผ้ากันฝนนั่นมีอยู่ แต่ว่าอีกสองผืนจักไปไสบ่เห็น แม่กับยายเพิ่นเมี้ยนเพิ่นก็สิเอาถิ้มเบิดแล้วล่ะคือเพิ่นยังเก็บถิ้มเบิด ของปีที่แล้วมันใช้อยู่ดีอยู่เนาะใหม่ใหม่อยู่ ฮอดยามมามันก็สิใช้มันก็อันนี้ซื้อแพงอยู่หกสิบเจ็ดสิบบาท ของเจ้า
เพราะว่าหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกมันแตกเลยได้ซื้อใส่เพิ่นเลยได้ใส่ของยายเพราะว่ามีสองหน่วยเดะกันเนาะหน่วยใส่กระจกกับหน่วยบ่ใส่กระจก ขอบคุณสิบห้าท่านจ้าพี่หนึ่งหัวอัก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 มา แล้วลาบปลาดุก ติดลมบ่ เพื่อนสาวติดลมจนสิบ่ายยังบ่หิวข้าวอยู่ โอ้ เครื่องสิร้อนเด้อเครื่องข้อยคือมีแปดอันนี้คือมีแต่สามสี่ ไปจักนาทีล่ะเครื่องโอ้มันร้อนเน็ตมันค้าง เครื่องมันร้อน